เดี๋ยวผมจะทำผัดมาม่านะครับ เป็นมาม่าผัดพริก เดี๋ยวเราก็เริ่มทำกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เหมือนเดิมตั้งกระทะครับ กินมาม่าต้มก็เบื่อครับก็เลยอยากกินมาม่าผัดบ้าง ก็ใส่พริกกระเทียมนะครับโขลก นำมาผัดให้เหลือง สวัสดีผู้ชม มาใหม่นะครับ ใส่ไก่ลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเหมือนเดิมนะครับ ตัดน้ำตาลทรายหน่อยนึง ใส่พริกเผามาม่าลงไปนะครับ มาเลยจ้า น้องทรายหิวมาเลย วันนี้พี่ทำกินคนเดียวด้วย ใส่พริกเผาลงไปนะครับพริกเผาของตัวมาม่า พริกเผาอย่างเดียว เสร็จเรียบร้อยเราใส่เส้นมาม่าลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้มาม่า2ห่อนะครับผม ยีให้เข้ากันครับ จากนั้นใส่ผักครับผมของผมเป็นกะหล่ำนะครับ กะหล่ำซอย เฮ้ยมีเวลาเดี๋ยวไปทำให้กินที่บ้านเลยจ้าน้องทราย เห็นบ่นอยากกินหลายรอบแล้ว <laughs> ตามด้วยต้นหอมนะครับ โอเคปิดไฟ เหมือนเดิมนะครับตักใส่จาน ไม่ยากนะครับ อยู่คนเดียวกะทำกินอะไรง่ายๆหน่อยทีมงานดันไม่ยอมอีกไหม ต้องให้เปิดไลฟ์ เอาละครับ <coughs> โอ้ย ฉุนพริกแกงเอ้ยพริกกระเทียม <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ มาม่าผัดพริก ใจกล้อง กินให้ดูด้วยแหม น้องทราย กลัวไปได้ <coughs> ฉุนมากพอดีอยากกินเผ็ดๆเลยครับก็เลยตำพริกกระเทียม ยังคงรสมือไว้เหมือนเดิมครับ อร่อย คุณพนิษมาม่าไม่กิน กินเหล้าโอ้โหได้เวลาแล้วสิ ไปกินด้วยกินด้วย เดี๋ยวมาม่าไปเป็นกลับเลย เนี่ยครับทำง่ายๆตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ไลฟ์ไม่อะไรเพราะวันนี้เรากินมาม่า ทีมงานบอกเฮ้ย มึงกินอะไรมึงก็ต้องไลฟ์อย่างนั้นมึงทำกินหรือเปล่ามึงจุดแก๊สหรือเปล่าถ้าจุดแก๊สมึงก็ต้องไลฟ์นะเว้ย ก็เลยจำใจต้องไลฟ์นะครับ อร่อยเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินดีๆอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับมาม่า ผัดมาม่านะครับง่ายๆเดี๋ยวลองทำกินกันดูนะ